สวัสดีครับอยู่กับช่องการคนละไฟไทยช่องหลักนะครับ วันนี้นะครับหลังจากช่องสำรองปิดนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ กลับมาทำคลิปกินข้าวกันนะครับ นี่ฮอทดอกหนังกรอบนะครับเดี๋ยวผมจะมากินให้ดูนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ไม่ได้ยินดีนะแต่มันกรอบนะครับ นะ มันกรอบแต่ไม่ใช่กรอบจริงนะครับทุกคนแต่ว่าหนังจะกรอบๆนะ จะหันได้ไม่ได้มันแต่หนังอาจจะเหนียวหน่อย <laughs> หนังมันเหนียวทุกคน นี่ เพิ่งทำเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน ตอนแรกคือจะถ่ายตอนทำด้วยแต่ว่า มันกลายเป็น คือโป๊ะหมดเลยนะก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวมา ถ่ายตอนกินเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามากินกันเลย มันจะโชว์ อร่อยทั้งกรอบแต่เหนียวนิดนึง หมายถึงเดี๋ยวผมมา หนึ่งนะ อันนี้แล้วกัน ไป ใครเคยดูช่องนิกเกิลพาทัวร์บ้างครับใครเคยดูมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมมากินกันต่อเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปทำงานแล้วนะครับ เอาอยากกิน ก็คือแบบว่าใครอะ ตอนเนี้ยผมจะบอกว่าตอนเนี้ยมันบ่าย 3แล้ว <laughs> มันบ่าย 3แล้วคนเพิ่งมากินข้าวเที่ยงนะครับ งั้นผมก็จะ ว่าใครแบบว่าลืมกินข้าวเที่ยงแล้วมา กินตอนบ่าย 3นะครับก็ หรือว่ามา เคยกินแบบว่าลืมกินข้าวเที่ยงแล้วอยู่ดีก็หิวอ่ะ
สวัสดีครับคุณพาทัวร์สวัสดีค่ะนี้สถานีรถไฟกาญจนบุรี
บอกมาด้วยนะครับ
ด้านหลังนี้ก็จะเป็นรถจักรไอน้ำการัตเบอร์ 457 นะคะ รถจักรไอน้ำการัตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 คันด้วยกันค่ะ ก็จะมีหมายเลข 451 ถึง 458 สร้างโดยบริษัทเฮนเชลแอนด์สันประเทศเยอรมนีค่ะ สร้างเข้ามาใช้งานในปีพศ 2472 ถึง 2479 และใช้กับทางขนาดกว้าง 1 เมตรนะคะ
ใครว่าเคยทอดฮอทดอกนะครับแสดงว่า เคยทำนะครับ ใครแบบว่าเคยทำกับข้าวแสดงว่า
ส่วนการจัดวางล้อนะคะ
ทำเองกินเองอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นแบบ 2 8 2 บวก 2 8 2 ก็เหมือนกับว่ามีรถจักรไอน้ำ 2คันอยู่ในคันเดียวนั่นเองค่ะ
ใครแบบว่ายังกำลังกินข้าวอยู่ก็มาดูได้นะครับ กินไปด้วยดูไปด้วยอย่างเงี้ย เนี่ย ดูช่องพี่นิกเกิลพาทัวร์นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ได้ตัดบัญชีออกไปหมดแล้ว แต่ยังเหลือเป็นอนุสรณ์อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟกาญจนบุรี 1 คัน ก็คือหมายเลข 457 ที่เรามาดูในวันนี้นะคะ รถจักรไอน้ำการัตเนี่ยมีความแข็งแรงและทรงพลังค่ะ ซึ่งในอดีตเนี่ยก็ได้ถูกนำไปใช้ในเส้นทางรถไฟสายแก่งคอย นครราชสีมา ซึ่งเป็นเส้นทางเขาสูงชันนะคะ
เราจะกินไปเรื่อยจนกว่า
ทำไมเขาถึงบอกว่ารถจักรไอน้ำรุ่นนี้ถึงทรงพลัง
ข้าวจะหมดนะครับเนี่ย
ลองตามมาดูกันเลยค่ะ
ผมต้องกินอีกทีนี้
ฝากกดติดตาม
ตับก็
กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆของช่องนิกเกิลพาทัวร์ด้วยนะครับ รถจักรไอน้ำรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะพิเศษเนี่ยกว่ารุ่นอื่นเลย ก็จะเหมือนกับมี2คันอยู่ในคันเดียว เห็นไหมคะ จะมีชุดขับเคลื่อนเนี่ยอยู่ทั้งสองฝั่ง และตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหม้อต้มค่ะ ด้วยความยาวตลอดคันที่มากกว่า 20 เมตร ทำให้กาลัดต้องถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในรถจักรไอน้ำที่มีขนาดใหญ่ และยาวที่สุดในบรรดารถจักรไอน้ำทั้งหมดที่มีใช้อยู่ในประเทศไทย เห็นไหมคะ ยาวจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีลักษณะพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ มีล้อถึง 12 เพลา 24 ล้อ เห็นไหมคะ
เหนื่อยของซื้อไหม
ด้านซ้ายเนี่ยจะมี
จากข้าวเพิ่มมา
12 ดี
กลับมาแล้วนี่เอาข้าวมาเยอะหน่อยนะครับ
ตามนิกเกิลไปดูรอบๆคันกันเลยนะคะ
หิวมากเลยวัน ใครเคยกินข้าวแล้วราดน้ำมันไหม ผมชอบมากเลย กินข้าวแล้วราดน้ำมันนะแต่ราดนิดเดียวนะทุกคน ถ้าราดเยอะเดี๋ยวไขมันสูงนะครับไขมันสูงนะครับ มันขออร่อยหน่อยครับทุกคน คือแบบว่าเผื่อเขาจะหมดแล้วกินข้าวเปล่าๆก็อร่อยนะ ลืมกด stop แต่ช่างเถอะ มัน5 นาทีมัน6 นาทีแล้วทุกคน ทำเหมือนโซเล่ ตักน้ำมา โอ้ยต้องตัก ทำมา เริ่มกดสต็อปอีกแล้ว อย่างที่หนูใส่ปะ มาแล้ว เดี๋ยวกดสต็อปหลายรอบเลย อร่อยมาก หาก็ได้ ให้ต้องมันจับแบบตรงกลาง โอ้ยเนอะ ไม่อยาก ผมจะลองทำไลฟ์สดนะ <laughs> ผมอยากลองทำไลฟ์สด แต่ ทำไม่เป็น ฮะ โดนตัดต่อ ที่จะตัด ครับทุกคน ก็เราพอแค่นี้ครับผม ทำแปะไปก่อนนะทีละ แต่ช่างเถอะ คือที่ผมบอกเมื่อกี้ไหม กินข้าวทุกวันทั้งหมดแล้วค่อยปิดคลิปนะครับ ถ้ามัน
ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ไม่อยากผม
สวัสดีครับ
นี่เราคลิปเขา จบแล้ว รถไฟไทยแลนด์รถไฟไทยแลนด์ โอ้ มาแล้ว ต้องไปตึ้งเขาผมกินข้าวเปล่าให้ดู ไม่มีเลยนะ ข้าวเหนียวข้าวเลยข้าวกินข้าวเปล่า ไม่กินอ่ะข้าวเปล่า
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำขบวน 606 นะครับ ก็จะทำรับช่วง ระหว่างสถานีอุตรดิตถ์จนถึงสถานีพิษณุโลกนะครับตอนนี้นะครับผมก็เดินมาที่บริเวณสถานีอุตรดิตถ์นะครับ เพื่อทำการมารอขึ้นรถนะครับ
ไม่ใช่
ขบวน 606 นะครับต้นทางก็จะมาจากจังหวัดลำพูนนะครับปลายทางสิ้นสุดที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
บ้านป๊อกแป๊ก
ตอนนี้นะครับรถก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะใช้รถจาก CSR นะครับเป็นของบริษัท TVI นะครับ ขบวนนี้นะครับก็จะเป็นขบวน รถสินค้านะครับก็จะบรรทุกปูนนะครับปูนซีเมนต์นะครับ ครับตอนนี้รถก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงชุมทางบ้านดารานะครับชุมทางนี้นะครับก็จะแยกไปที่สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานปรมินทร์นะครับสวยมากๆนะครับสะพานนี้
จะหมดแล้ว
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณห้องขับนะครับของรถจาก CSR นะครับ วันนี้ก็อากาศดีมากๆนะครับ
นะ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง
จะหมดแล้ว
สถานีพิชัยนะครับ ครับตอนนี้นะครับรถของเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีพรหมพิรามแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกันไปต่อนะครับจนถึงสถานีพิษณุโลกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ถึงสถานีพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เออเฮ้ย
ผมนะครับก็จะทำการนะครับส่งเวรให้กับพนักงานอีกชุดหนึ่งนะครับ
รู้จบมาทุกคน
พนักงานอีกชุดหนึ่งก็จะรับเวรตั้งแต่สถานีพิษณุโลกจนถึงสถานีปากน้ำโพเลยนะครับ
ดูให้จบนะครับทุกคน
ครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเก็บกระเป๋าลงจากรถนะครับเพื่อทำการส่งเวรให้กับเวรรับต่อไปนะครับ
ยังนี่เขา
หลังจากนั้นนะครับ
ไม่ใช่ ได้ไหมหมดแล้ว ยังไม่มีอะไรเลย
สวัสดีครับสวัสดี FC รถไฟแท้ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็จะทำขบวนนะครับ112นะครับต้นทางจากเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพนะครับแต่ว่าผมจะรับช่วงระหว่างสถานีอุตรดิตถ์จนถึงสถานีนครสวรรค์นะครับตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินมารอรถนะครับที่สถานีอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้นะครับรถของเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับวันนี้นะครับก็ใช้ดีเซลนะครับ
เหรอฮะ ถ้าเล่นแบบนี้อ่ะ
เบอร์4531นะครับก็จะเป็นรถจาก GA ครับก็จะทำขบวนนะครับ ผมก็เตรียมตัวที่จ จะขึ้นรถนะครับ ก็จะมาตรวจสอบนะครับความเรียบร้อยของท่อพ่วงนะครับ แล้วก็ท่อลมนะครับ แล้วก็จะเดินมาดูนะครับระดับน้ำมัน
ดีเยี่ยม บ๊ายบาย
เชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้นะครับคนขับนะครับก็ได้ออกจากสถานีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับที่จะเป็นคลิปอะไรนะครับ
ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่สถานี
สวัสดีครับบ๊ายบา
วังน้ำพีสถานีต่อสถานีท่าช้างเป็นสถานี
ย